สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้คำสั่ง if นะคะ ในโปรแกรม Microsoft Visual Studio ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเขียนเป็นเมนูของร้านสเต็กนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็กดไฟล์ก่อนค่ะ แล้วก็กด New เป็น New Project นะคะ จากนั้นเราก็ตั้งชื่อนะคะ เป็นวันนี้เราจะทำสเต็กกันใช่ไหมคะ แล้วก็เขียนเป็นชื่อสเต็กไปค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ ก็ขยายจอให้เต็มนะคะ แล้วเราก็ไปปรับเป็นปรับตรง Start Position นะคะ ให้เป็น Center Screen ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปที่ Toolbox ค่ะ แล้วก็เลือก Label ค่ะ ลาก Label มาวางเลยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ ตรง Property ค่ะ คำว่า Text นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าร้านสเต็กค่ะ แล้วเราก็สามารถปรับตัวหนังสือปรับขนาดได้ตามความต้องการเลยค่ะ นี่ขีดเส้นใต้ เลือกฟอนต์ตัวหนังสือค่ะ เอาประมาณ ยี่สิบหก แล้วก็จัดให้อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วอันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเป็นเมนูกันนะคะ ให้กดไปที่ Toolbox ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ นี่ค่ะ ให้ดูคำว่า Group Box นะคะ ให้ลาก Group Box ลงมาเลย ก็ขยายนิดนึง Group Box หนึ่งนะคะ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเมนูนะคะ เมนู ก็ปรับตัวหนังสือ ตามที่ต้องการได้เลย ประมาณ ยี่สิบสองกันแล้วต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนเมนูกันเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ Toolbox เหมือนเดิมนะคะ เราก็เลือก Checkbox ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ Copy วางได้เลยนะคะ เรามีประมาณ สามอันนะคะ เอาเป็นสามอันแล้วกัน ขยายให้ใส่ได้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะคะ checkbox หนึ่งนะคะ เราจะเป็น อ่า เอาเป็นสเต็กหมูแล้วกัน สเต็กหมูนะคะ แล้วก็ปรับตัวอักษร อ๋อ ต้องใส่ราคาด้วยนะคะ ใส่ราคาไปเลย สเต็กหมูประมาณ เจ็ดสิบเก้า บาทแล้วกัน ขยายให้มันพอดีนะคะ checkbox สองนะคะ เราก็จะเป็นสเต็กไก่ ประมาณ แปดสิบเก้า นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือ ต่อมานะคะ ก็เอาเป็นสเต็กเนื้อค่ะ อ๋อ เปลี่ยน เป็นชื่อก่อน สเต็กเนื้อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็ปรับ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาปุ่มนะคะ เอาให้กด Toolbox นะคะ แล้วก็มาที่ Button นะคะ แล้วก็เปลี่ยนปุ่มนี้เป็นปุ่ม อ่า เอาเป็น รวม เอาเป็นคิดเงินก็ได้ค่ะ คิดเงิน ปรับตามใจชอบเลยนะคะ ขยายเลย แล้วก็เลือก Toolbox เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือก Text Box ค่ะ เพื่อใส่ราคาที่เรา ที่เราคิดแล้วนะคะ ที่เรารวมแล้ว ถ้าเราอยากทำให้กล่องอันนี้ไม่สามารถใส่ข้อความได้นะคะ ให้เรามาที่ Property ค่ะ แล้วก็เลือกหาคำว่า Read Only นะคะ จาก False นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น True ค่ะ ก็คือสามารถแสดงข้อความได้อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถกรอกข้อความลงไปได้ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการรวม รวมเงินนะคะ รวมเงินอาหาร ถ้าเกิดเราติ๊กสั่งอันนี้นะคะ แล้วก็กดคิดเงิน เงินก็จะมาอยู่ในช่องนี้ได้เลยค่ะ เราก็จะต้องเขียนโค้ดนะคะ ให้กดดับเบิลคลิกที่คำว่าคิดเงินค่ะ นี่นะคะ เราจะ อันดับแรกนะคะ เราต้องกำหนดตัวแปรก่อนนะคะ กำหนดตัวแปรของสเต็กหมู สเต็กไก่ และสเต็กเนื้อนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรากำหนดกำหนดค่าของแต่ละเมนูก่อนนะคะ ให้เราเขียนคำว่า dim ค่ะ dim นะคะ เรามีสามเมนูนะคะ เราก็จะแทนเป็นสามตัวแปรค่ะ ก็เป็น a b c แล้วกันนะคะ แล้วก็ add ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนตัวแปรได้นะคะ แล้วก็ integer นะคะ ให้ใส่คำว่า integer ข้างหลังนะคะ อันนี้เราแค่กำหนดตัวแปรนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเขียน if ค่ะ if แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ต้องเขียนว่า checkbox checkbox หนึ่งนะคะ dot text เอ้ย checked ค่ะ เท่ากับ true ก็คือถ้าเกิดเราติ๊กถูกในช่อง checkbox ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ปิด จากนั้นเราก็เขียน a เท่ากับ เราก็ดูนะคะว่าอะไรของเราเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เราเขียนเลย เจ็ดสิบเก้า ต่อมานะคะ บรรทัดต่อไปเราก็พิมพ์คำว่า text box หนึ่งนะคะ dot text เท่ากับ a ค่ะ จากนั้นเราก็มาลองรันกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากดสเต็กหมูแล้วกดคิดเงินนะคะ เงินก็จะมาขึ้นตรงนี้ค่ะ ต่อมาเราก็สามารถ copy ได้เลยนะคะ เพราะว่าบรรทัดต่อไปทำเหมือนกันค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ เป็นของสเต็กไก่นะคะ สเต็กไก่เราจะแทนเป็นตัว B นะคะ เราต้องเปลี่ยน checkbox ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็น checkbox ที่สอง แล้วเปลี่ยนจาก A เป็น B ค่ะ สเต็กไก่ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็เปลี่ยนราคาค่ะ text box หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเท่ากับ B นะคะ เอ้ย เปลี่ยนเป็นเท่ากับ A บวก B นะคะ มาลองรันดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราเลือกสเต็กไก่นะคะ แล้วก็คลิกเงิน จะขึ้นเป็นแปดสิบเก้านะคะ แล้วก็บวกกับสเต็กหมู นี่ก็จะบวกให้เลยค่ะ ต่อไปสเต็กเนื้อเราก็ทำเหมือนกันนะคะ เปลี่ยนจาก checkbox หนึ่งเป็น checkbox สามค่ะ เปลี่ยน A เป็น C นะคะ เพราะเรากำหนดค่าตัวแปรไปแล้วค่ะ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า text text box หนึ่ง dot text นะคะ ให้เท่ากับ A บวก B แล้วก็บวก C ค่ะ ลองมาบวกกันหมดเลยนะคะ ถ้าหากเรานะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติ๊กถูกช่องใดช่องหนึ่งนะคะ แล้วอยากให้ตัวเลขตรงนี้ขึ้นเป็นศูนย์นะคะ ให้เรามาเพิ่มค่าตัวแปรก่อนนะคะ เราจะเป็น บี ศูนย์ แล้วกัน บี ศูนย์ คือค่าตัวแปรอีกค่าหนึ่งนะคะ แล้วก็ enter ลงมานะคะ ให้เราเขียนว่า text box หนึ่ง dot text นะคะ เท่ากับ ศูนย์ ค่ะ จากนั้นก็ลองไม่กดอะไรเลย แล้วก็เป็นศูนย์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นส่วนลดนะคะ เราก็เลือกที่ Toolbox เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลือก Group Box เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ลากมาเลย ทำเหมือนตอนทำเมนูนะคะ Group Box นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นส่วนลด ตั้งค่าตัวหนังสือนะคะ ประมาณยี่สิบแล้วกัน อ่ะ แล้วต่อไปนะคะ ส่วนลด เราจะไม่เอา เราจะไม่เอาเหมือนเดิมแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนจากอันเดิมนะคะ เป็น radio button นะคะ แล้วก็ใส่มาเลยค่ะ เราจะมีส่วนลดประมาณ สามส่วนลดแล้วกันนะคะ ก็ copy วางได้เลย แล้วก็เรียงเรียงให้เท่ากันนะคะ ให้สวยงาม แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อ radio หนึ่งนะคะ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ เอา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอันที่สองแล้วก็เปลี่ยนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า อันที่สามแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำตัวส่วนลดกันค่ะ ก็กดดับเบิลคลิกที่คิดเงินอีกครั้งนะคะ บรรทัดต่อไปนะคะ เราก็เปลี่ยนค่า text box ก่อนนะคะ text box หนึ่ง dot text นะคะ เท่ากับ b ศูนย์ ที่เรากำหนดไว้นะคะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราก็ไปนี่ก่อนค่ะ ไปทำช่องคิดเงินเพิ่มนะคะ เป็นอีกสองช่องค่ะ ช่องนี้นะคะ เราก็จะเป็นค่าเงินส่วนลดนะคะ ว่าเราลดไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นค่ารวมสุทธิค่ะ เดี๋ยวเขียนไว้ดีกว่า เขียนข้อความนะคะ แล้วก็กด Toolbox นะคะ แล้วก็เลือก Label ค่ะ แล้วก็ลากมา นี้จะเป็นราคารวมนะคะ ราคาอาหาร แล้วก็ Copy อีกนะคะ อันนี้จะเป็นราคาส่วนลดนะคะอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นราคารวมสุทธินะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น text box สองนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะมากำหนดค่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องเพิ่มตัวแปรนะคะ เราตัวแปรเป็นตัว m ละกันนะคะ จากนั้นนะคะก็เขียน if ค่ะ วงเล็บเปิดนะคะ เราจะเปลี่ยนจาก checkbox เป็น radio นะคะ เพราะว่าเราใช้ radio radio button หนึ่งนะคะ dot checked นะคะ เท่ากับ true วงเล็บปิดค่ะ แล้วก็ enter ลงมา เรากำหนดค่าเป็นตัว m ใช่ไหมคะ เราก็เขียน m เท่ากับนะคะ วงเล็บเปิด อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็น บี ศูนย์ นะคะ บี ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ของเราเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันแรก radio หนึ่ง นะคะ เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอามาคูณกับ สิบ ก่อนนะคะ แล้วก็วงเล็บปิด ถ้าเราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราต้องเอาตัวเปอร์เซ็นต์นะคะมาคูณ แล้วก็หารร้อยค่ะ ร้อย จากนั้นลองรันดูนะคะ สเต็กหมู สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันขึ้นศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเขียน text box หนึ่งนะคะ เท่ากับ บี โอ นะคะ พอเราทำ สิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ copy เหมือนเดิมค่ะ เอามาทำให้ครบทุกเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เปลี่ยนเป็น radio button สอง นะคะ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น button สาม นะคะ จากนั้นเราก็เขียนว่า text box สอง text นะคะ เท่ากับ m ค่ะ แล้วก็มาลองรันนะคะ มันก็ยังขึ้นศูนย์อยู่นะคะ เพราะว่าเรากำหนดให้มันเป็นศูนย์นะคะ ต่อมาถ้าถ้าเกิดเราหาเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วมันไม่มีจุดทศนิยมนะคะ เราก็ต้องมาประกาศค่าตัวแปรใหม่นะคะ ให้เราอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ให้เราทำ Dim อีกบรรทัดหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาตัวแปรของเปอร์เซ็นต์นะคะ มาใส่แทนก็คือ m นะคะ เราก็ลบ m ออกได้เลย m นะคะ as double ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำผลรวมนะคะ ผลรวมสุทธิ แล้วก็ประกาศตัวแปรเพิ่มเป็นเอ่อ total นะคะ ก็คือผลรวม ภาษาอังกฤษก็คือ total นะคะ จากนั้นเราก็มา text box นะคะ แล้วก็พิมพ์เป็น text box สาม เพราะช่องรวมสุทธินะคะคือ text box สาม text box สาม dot text เท่ากับ บี ศูนย์ ลบ m นะคะ เท่ากับราคารวมนะคะ ลบกับจำนวนเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ที่เรารันแล้วมันยังขึ้นศูนย์นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน text box หนึ่ง text box หนึ่ง dot text นะคะ ให้เป็น บี ศูนย์ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนทุกอันเลยนะคะ text box หนึ่ง dot text เป็น บี ศูนย์ หมดเลยเปลี่ยนทั้งสามอันเลยค่ะ แล้วก็ลองรันค่ะ นี่นะคะก็จะคิดเป็นเงินรวมมาให้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ